แรงคิดถึงบอกให้ทำ พี่เวียร์โพสต์ภาพนี้ถึงเบลล่า รู้แล้วล่ะว่าคิดถึงหนักมาก เป็นนางเอกสาวดาวรุ่งพุ่งแรงอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับสาวเบลล่าราณีแคมเปญ ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีความสุขทั้งเรื่องของความรักและเรื่องของการงาน เพราะพักนี้ดูเหมือนว่าจะมีซีนคิดถึงจากพี่เวียร์ โพสต์แบบนี้สื่อถึงเบลล่าหวานกับพี่เวียร์หวานใจต่างช่องออกมาได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆทั้งแซวทั้งไปโผล่ในช่อง YouTube ของพี่เวียร์ หรือคอมเมนต์หวานๆผ่าน อินสตาแกรม ก็มีออกมาให้เห็นก่อนหน้านี้ครับ ทั้งเวียร์และเบลล่าเพิ่งจะแลกดอกไม้ให้กัน เนื่องจากเป็นวันครบรอบที่รักกันเป็นเวลา แปด ปีแล้ว ซึ่งพี่เวียร์นั้นก็ได้ให้ดอกกุหลาบสีแดงกับเบลล่า ส่วนเบลล่าได้ให้ดอกทิวลิปสีเหลือง และล่าสุดใน อินสตาแกรม Story ของพี่เวียร์ได้โพสต์ภาพดอกทิวลิปพร้อมแคปชั่นว่าคิดถึงนั่นเองครับ